สวัสดีครับร้านบังดุลครับผม วันนี้ก็จะมารีวิว บ่วงแขวนดักนกกวักนะครับ บ่วงแขวนดักนกกวักของร้านบังดุลจะมี41บ่วงนะครับ41บ่วง พร้อมรังเก็บเรียบร้อยนะครับ สายเอ็นจะเป็นสายเอ็นสีเขียวนะครับเบอร์120นะครับตัวนี้ สายเอ็นสีเขียวเบอร์120ต่อสาย PE ต่อสายหน้าด้วยสาย PE สีเขียวนะครับ แล้วก็เชือกด้านบนก็จะเป็นเชือกราวจะเป็นสีเขียวเหมือนกันนะครับแล้วก็ห่วง ก็จะเป็นห่วงทองเหลืองเลข8นะครับ มีห่วงทองเหลืองเลข8นะครับเป็นบ่วงแขวนนะ41บ่วง ของร้านบังดุลก็ใครที่จะสั่งก็กดในตะกร้าได้เลยนะครับเพราะว่าโทรสอบถามได้ครับผม มีแถมรังเก็บให้มีแถมกระดิ่งให้นะครับใครที่สนใจ บ่วงแขวนเอาไปดักนกกวักนะครับเปิดลำโพงเปิดเสียงใช้หุ่นล่ออะไรก็ได้หมดนะครับนี่จะเป็นบ่วงแขวนลอยนะครับ บ่วงแขวนลอยแบบหมุนได้นะตัวนี้เป็นแบบหมุนได้นะครับผม หมุนได้360องศาคือบ่วงมันจะหมุนไม่ มันจะตรงนะครับมันจะหมุนตาม เพราะเราใช้หลอดนะครับเราใช้หลอด แล้วก็ใส่เชือกราวด้านในหลอดเข้าไปนะครับ เอาของเราเนี่ยของผมเนี่ย จะพันสายเอ็นกับหลอดเลยนะครับเราไม่ใช้ท่อหดนะครับ เราไม่ใช้ท่อหดนะครับ ใครที่สนใจบ่วงแขวนก็ กดสั่งได้เลยครับสวัสดีครับ